สวัสดีค่ะเด็กๆห้องเรียนออนไลน์นะคะ วิชาภาษาไทยนั่นเองนะคะ วันนี้นะคะเด็กๆยังอยู่ในเล่มสีแดงเหมือนเดิมนะคะ วันนี้นะคะเป็นเรื่องใหม่แล้วนะคะ เป็นเรื่องตัวสะกดกันบ้างนะคะ ไปเลยค่ะ คุณครูจะขออนุญาตเอาเล่มแดงมาทำต่อกันเลยกัน นะคะ จริงๆแล้วมันจะมีอันอื่นที่ครูกุ้งจะต้องเสริมนะคะ ครูกุ้งได้เตรียมสไลด์ไว้แล้วนะคะ แต่วันนี้คุณครูขอให้เด็กๆดูในเล่มสีแดงก่อนนะคะคุณครูอยากให้เด็กๆทำในเล่มให้จบนะคะ เปิดไปหน้า165กันเลยนะคะ หน้า165จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวสะกดนะคะ ตัวสะกดจะมีทั้งหมดอยู่8มาตรานะคะ ก็คือ แม่กบ แม่กง แม่กด แม่กล แม่กบ แม่กลม แม่เกย แล้วก็แม่เกิลค่ะ แม่กกตัวสะกดหรือตัวที่อยู่ด้านหลังนะคะ หรือตัวสุดท้ายของคำนั่นแหละลูก นะคะ ก็คือกอไก่ เห็นไหมคะ เช่น ตึก เลือก เบียบ โชค เด็กสังเกตไหมคะว่า จะเป็นตัวกอไก่ที่เป็นตัวสะกดด้านหลังหมดเลยนะคะ ตัวที่อยู่ด้านหลังนะคะ ต่อไปค่ะ แม่กง ตัวสะกดก็จะเป็นงองู เช่น กาง จ้าง ปิ้ง แต่ง แม่กดค่ะ เป็นตัวสะกดดอเด็กนะคะ เห็นไหมคะ แม่กด มีคำว่าติด มืด ปอด เบียด ต่อไปค่ะ แม่กลค่ะ ตัวสะกดนอหนูนะคะ เช่นคำว่า ตอน แขน โกน เทียน ต่อไปค่ะ แม่กบค่ะ ตัวสะกดก็คือบอใบไม้ จอบ ดาบ รีบ แคบ ต่อไปค่ะ แม่กลมค่ะ มอม้าเป็นตัวสะกดนะคะ ลืม งาม ผอม แถม แม่ต่อไปแม่เกยค่ะ ตัวสะกดก็คือยอยักษ์นั่นเอง เช่น ได้ อ้อย ขาย เฉื่อย เฉื่อย ชอเอือยอเฉื่อยไม่เอกเฉื่อย เฉื่อย เฉื่อยก็เหมือนแบบช้านะคะ เฉื่อย เฉื่อยช้า ช้าเฉื่อย ต่อไปค่ะ แม่เกิล กอเออวอเกิลนะคะ แม่เกิล เช่นคำเป็นวอแหวนนะคะ พยัญชนะที่ใช้เป็นตัวสะกดคือวอแหวนนะคะ อย่าจำสับกันกับสระอัวนะเด็กๆนะคะ ตัวอย่างคำเช่นคำว่า ข้าขออาวอขาวไม่เอกขาว สิว ว่าว แล้วก็เขียวนะคะ อันนี้คือมาตราตัวสะกดมีอยู่8มาตรา อีกมาตราหนึ่งที่ เราจะลืมไปเลยไม่ได้นะคะ ก็คือแม่กอกา แม่กอกาก็คือเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะจะมีเพียงพยัญชนะต้นแล้วก็สระเท่านั้น ไม่มีตัวสะกดนะคะ ย้ำค่ะแม่กอกาไม่มีตัวสะกดเช่นคำว่า เตี้ยเห็นไหมคะ ตอเอียก็คือมีแต่สระตอเต่ากับสระเอีย ไก่ คำว่าไก่มีตัวสะกดไหมลูกไม่มีก็คืออยู่ในแม่กอกา เราเห็นไหมคะมีตัวสะกดไหมคำว่าเราไม่มีมีพยัญชนะก็คือรอเรือแล้วก็สระเอาใช่ไหมคะ ต่อไปคำว่าแกะ ก็แอะแกะไม่มีตัวสะกดม้า ดูที่จริงแล้วคำที่มันอยู่ในแม่กอกาเนี่ยจริงมันมีเยอะมากมายเลยนะคะ อันนี้เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ ต่อไปหน้า167นะคะแบบฝึกหัด อันนี้คุณครูจะให้เด็กๆทำเองนะคะมีทั้งหมด20ข้อ นะคะ ให้เด็กๆเติมคำใต้ภาพ ภาพแรก โรงเรียน ภาพที่2ม้าน้ำให้เด็กเขียนคำใต้ภาพนะคะ ภาพที่3กางเกง เห็นไหมเราจะได้การเขียนตามคำบอกนะลูกมันก็จะสามารถใช้ในการเขียนคำใต้ภาพได้นะ เห็นไหมคะเราก็ได้ใช้แล้วนะ นางเงือก ต่ออันนี้อะไรลูก ปู วัด ครุย ตะขาบ แก้วนะคะ ต่อมาค่ะ หน้าที่168ค่ะ มะพร้าว กล้วย จอบ อันนี้อะไรลูกผีเสื้อ ผีเสื้ออยู่แม่อะไร แม่กอกา แรด ล่ม จิงโจ้ หมวก มะม่วง แว่นตาแล้วก็เรือใบ เรือใบอยู่แม่ กอกาทั้งคำว่าเรือแล้วก็คำว่าใบนะคะ เด็กจะสังเกตว่าคำที่ เขียนทั้งหมด20คำนะคะมันจะมี มาตราตัวสะกด เกือบทุกแม่เลยนะคะเด็กต้องพยายามสังเกตนะว่า คำที่เราเขียนเนี่ยมันมีตัวสะกดตัวไหนบ้างนะคะ มันจะรวมๆกันนั่นแหละรวมๆก็หลายคำนะคะแต่บางคำครูเชื่อว่าเด็กๆเขียนได้ เช่นคำว่าผีเสื้อได้แน่นอน จิงโจ้แน่จิงโจ้ครูกุ้งเคยพาเขียนในคำเขียนตามคำบอกมะม่วง เรือใบแบบนี้นะคะ อ่ะ อันนี้คือสิ่งที่เด็กๆจะต้องทำนะ167 168ต่อมาค่ะหน้า170 170ครูกุ้งขอข้ามไปหน้า170เลยนะคะหน้า169คิดว่ามันยังยากไปสำหรับเด็กๆอยู่ นะคะคุณครูขอข้ามไปหน้า170เลยนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับมาทำ อันนี้นะคะให้เด็กๆเอาคำที่อยู่ด้านขวามือมาเติม ในช่องว่างตรงนี้นะคะให้เป็นคำที่มีความหมายเช่นข้อหนึ่ง ของอะไรดีเอ่ย ของ เด็กๆต้องอ่านให้ได้ก่อนว่าด้านขวามีคำว่าอะไรบ้างอ้อม ของ คุณ อะไรลูก ร้าวดิน แย้มแพง คอย ฟืนแล้วก็แขก <laughs> เด็กต้องออกเสียงให้ถูกเวลาเด็กๆสะกดนะคะเด็กๆต้องออกเสียงให้ถูกออมออมไม่ถูกอ้อม ขอองอของ ขออุนอขุนไม่เอกขุน รออาวอราวไม่โทร้าวดออีนอดิน แย้มยอแอมอแย้มไม่โทแย้มแพงพอแองอแพงคอย ฟืนแขกขอแองกอแขกแบบนี้นะคะ อ่ะ เอาคำเหล่านี้ลูกไปเติมให้มันเป็นคำที่มีความหมายเช่นของอะไรดีคะ ของแพงนะคะ พื้นดิน กล้วยแขก ยิ้มแย้มท่อนฟืน รอคอยก้าวร้าวผ้าอ้อมน้ำขุ่นและขายของเห็นไหมคะเป็นคำที่มีความหมายนะคะ กล้วยดินอย่างเงี้ยไม่ได้นะกล้วยดินมีความหมายไหมลูก ยิ้มแขกได้ไหมไม่ได้นะคะ เอาคำที่มีความหมายนะคะเด็กๆต่อไปค่ะหน้า171ไม่ยากเลยนะคะแจกลูกคำเช่นคำว่าแมว พยัญชนะต้นคือมอม้าสระก็คือสระแอตัวสะกดก็คือวอ แหวนมาตราตัวสะกดก็คืออยู่ในแม่ เกิล ง่ายไหมคะ ต่อไปค่ะ ตักพยัญชนะต้นก็คือต่อเต่าสระก็คือสระอะ ตัวสะกดก็คือกอไก่มาตราตัวสะกดก็คือแม่ กบ นะเด็กๆนะคะ งานในวันนี้มี4หน้านะคะ ครูกุ้งขออนุญาตข้ามหน้า169นะคะ ให้เด็กๆทำหน้า167 167 168 170และ171ค่ะ โอเคนะคะงานในวันนี้มีเพียง4หน้าเท่านั้นนะคะสวัสดีค่ะ